สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้สิพามา ยามลอบแล้วก็ยามต่งน้อยครับ เป่งน้ำออกจากนาลงคลองครับเราจะไปเบิ่ง เดี๋ยวติดตามครับนี่บรรยากาศ เขาครับ หลังจากที่แดดสองมื้อก็เริ่ม เหลืองแล้วครับ นี่ครับ แต่ว่าอีก อาทิตย์สองอาทิตย์บ่เกิน2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวครับ เดี๋ยวไปชมครับเดี๋ยวไปชมติดตามกันเลยครับ ระหว่าง ที่เราย่าง ไปเบิ่งลอบครับตรงนี้ก็จะเป็น ข้าว กข 15ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น105นี่กำลังออกฮวงใส่น้ำนมครับ อันนี้ก็เริ่มแก่เติบแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลอบ เป็นจั่งใดเป็นตาหมานบ่เนาะน้ำไหลจุงๆ นี่ครับ <coughs> คือบ่ เป็นตะคือบ่เนาะ โอ้ คืออยู่ครับพี่น้องคืออยู่ นี่ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ เอาพอได้ปนพอได้ปน นี่ครับ ปลา งาม เอาเลยครับ เดี๋ยวขอออกกันครับ
ก็ได้อยู่เพราะ
ยามตรงหน่อย
ตอนเช้ามันจะมีปลาดุกเยอะ
ครับ ตอนกลางวันก็เป็นหน้าที่ของปลาหมอครับ
นี่มันก็ ถ้าเราไม่มีร่องนี่โอ้มันลงแล้วไม่อยากมันลงเยอะแล้วมันอยู่ในร่องแล้วดีแล้ว
พามายามต่งน้อยครับ
ไม่ได้ ทอดกินปลาดุกลงมีบ้าง ไอ้ปุ๊มันไม่เอาอะไรเลยมันไม่ จะชวนมา มันก็ไม่เอา ไม่อยากจะทำอะไรนะ ไอ้เจ้าหนังกระติกยิงกระบาลมันไม่ใช่เลย นี่ว่าเด็กน้อย ยกนี่ยกนี่
โอ เค นี่ครับ กำลังงาม
พอได้ถอด จริงๆวันนั้นปลาไอ้นิลมันก็ลงเหมือนกันนะลงก็
ว้าว ว้าวว้าว นี่ครับ โอ้ปลาเข็งตัวงามครับ ปลาหมอกำลังสีสวย ตัวเล็กๆทอดกำลังอร่อยเลยขนาดนี้ เอานะครับ พามายามตรง